ดวงรายวันคนวันพุธวันนี้วันที่ 14 มิถุนายนนะครับ ภาพรวมการงานวันนี้อาจจะเหนื่อยอาจจะหนักหน่อยนะครับ มีภารกิจความรับผิดชอบหลายสิ่งเข้ามานะครับ จึงรู้สึกเครียดจึงรู้สึกกดดัน รวมถึงมีเกณฑ์มีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้ในการติดต่อสื่อสารระหว่างการทำงานนะครับ ภาพรวมคือความเหนื่อยความเครียดความกดดัน แต่ได้รับความสำเร็จด้วยดีนะครับ การงานไปตามแผนงานที่วางไว้ได้ดี จะเหนื่อยระหว่างทางระหว่างวันนะครับ ในด้านการเงินนะครับ วันนี้มีเกณฑ์การเงินนั้นมีค่าใช้จ่ายความรั่วไหลที่เกิดขึ้น โดยไม่ทันคาดหมาย ไม่ทันคาดคิดเอาไว้นะครับ รายรับแทนที่จะได้ก็มีโอกาสพลิกล็อกเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน แต่ขอให้พยายามและไม่ย่อท้อนะครับ ในด้านความรักวันนี้เป็นลักษณะของคู่ปรึกษาคู่หารือกันได้ดีนะครับ มิตรภาพความสัมพันธ์กันดี ภาพรวมคะแนนวันนี้อยู่ที่ 70% นะครับ ส่วนสีมงคลเสริมดวงประจำวันนะครับ ขอแนะนำสีโทนชมพู โทนแสด ส้ม สีน้ำตาลเข้ม สีเทานะครับ แล้วก็สีผสม เพื่อเสริมมงคลโชคลาภความสัมพันธ์ที่ดีในระหว่างวันนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสวิธีการแก้เคล็ดเสริมดวงที่ดีนะครับ ขอแนะนำวิธีการดูแลน้องหมาน้องแมว สัตว์พิการจรจัดปัจจัยต่างๆ ส่งเสริมให้สังคมเราน่าอยู่ เป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงด้วยครับ ส่วนเลขเด็ดพยากรณ์ประจำวันนะครับ ขอแนะนำเลข 7 เลข 4 แล้วก็เลข 2 นะครับ เป็นเลขเด่นประจำวันนี้นะครับ ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ มีความสุขกันมากๆ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ